โอ้ปีศาจแดงแมนยูปวดหัวงานเข้าเลยครับแบ็กซ้ายไม่เหลือครับแมนยูคอนเฟิร์มว่าลุคชอว์ตอนนี้บาดเจ็บคาดว่าต้องพักหลายสัปดาห์นะครับล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแถลงยืนยันว่าลุคชอว์แบ็กซ้ายจอมบุกมีอาการบาดเจ็บคาดว่าต้องพักรักษาตัวหลายสัปดาห์นะครับแมนยูตรวจอาการเบื้องต้นพบว่าลุคชอว์วัย 28 ปีเนี่ยบาดเจ็บเตรียมพลาดลงสนามหลายสัปดาห์ครับโดยไม่ได้บอกว่าจะนานแค่ไหนแล้วสื่ออย่างเดอะแอตแลนติกครับบอกว่าลุคชอว์มีปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับกล้ามเนื้อและภายในสโมสรแมนยูตั้งความหวังไว้ว่าจะไม่ต้องพักถึงขั้นยาวนานหลายเดือนนะครับแมนยูเนี่ยต้องลงเล่นหลายเกมถัดไปโดยขาดแคลนแบ็กซ้ายเพราะไทเรนมาเลเซียอีกหนึ่งออปชั่นกำลังฟื้นตัวจากการบาดเจ็บหัวเข่าซึ่งเกิดตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นขณะเดียวกันครับอันบาโร ฟ ร์นันเดสดาวรุ่งในตำแหน่งนี้กำลังเจรจายืมตัวไปอยู่กับเบอร์ลี่และคาดว่าเดียโก้ดาโลอาจจะต้องโยกสลับฝั่งเพื่อแก้ปัญหาไปสำหรับตำแหน่งอื่นของแมนยูครับแข้งที่ไม่พร้อมลงสนามอยู่แล้วก็มีทั้งเมสันเมาส์ราสมุสฮอยลุนแล้วก็คอบบี้ไมนูนะครับวันเสาร์นี้แมนยูเตรียมลงเล่นแก้ตัวจากความพ่ายแพ้นัดก่อนนะครับเปิดบ้านรับมือนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วสัปดาห์หน้ามีบิ๊กแมตช์ครับไปเยือนอาร์เซนอลจะบอกว่าการบาดเจ็บของลุคชอเนี่ยนับว่าเป็นความเสียหายของทีมชาติอังกฤษเหมือนกันครับพอกลางเดือนหน้าเนี่ยสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษมีโปรแกรมยูโรรอบคัดเลือกนะแต่พวกเขายังสามารถใช้เบนชิเวลจากเชลซีได้นะครับโอ้โหลุคชอตอนนี้ครับมีอาการบาดเจ็บครับแมนยูคอนเฟิร์มแล้วว่าต้องพักคาดว่าจะหลายสัปดาห์ด้วยนะต้องมาตามว่าจะนานแค่ไหนนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงที่แมนยูขาดลุคชอไปสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม